ไขรัฐธรรมนูญในวันที่ 23 และวันที่ 24 ที่ผ่านมา ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับ แต่อย่างไรก็ตาม ขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่อย่างไรก็ตามผมพา สมาชิกผู้แทนราษฎรของพรรคผม ออกมาขอโทษ พี่น้องประชาชนที่พวกผมไม่สามารถทำในสิ่งที่พวกต้องการสำเร็จได้ผมต้องขอโทษพวกท่านครับ ความในใจของพิธา ความในใจของพิธาคือผมผิดหวัง ที่ผมพยายามอยากจะหาทางออกให้กับประเทศ หาทางออกให้กับพี่น้องประชาชน หาทางออกให้กับประชาธิปไตยหาทางออกให้กับรัฐบาลหาทางออกให้สวถอดปืนออกจากกองไฟเพื่อให้ประเทศนี้ไม่ถึงทางตัน เสียใจที่สวไม่รับไมตรีจิตตรงนี้และทำให้ผมต้องมายืนคุยกับพี่น้องณตรงนี้ครับ สู้ครับ ถึงแม้ ผมจะผิดหวัง ว่ากลไกในสภาไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ ผมและสมาชิกพรรคก้าวไกลจะไม่หมดหวัง เราจะไม่หมดหวังในการที่จะแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนผ่านกลไกสภา ถ้าเปิดสมัยประชุมหน้าร่างของพี่น้องไอลอ 100,000 เสียงจะยังมีอยู่เราจะร่วมอภิปราย ให้เข้มแข็งมากขึ้นอภิปรายกันอย่างเป็นเอกภาพอภิปรายจนกว่าเขาจะยอมเราครับ นอกจากนี้ถ้ายื่นยติไปแค่5 ยติเขาไม่ยอม272ไม่ยอมคราวหน้า269ยกไปให้หมดเลย269ยังไม่ยอมอีกถึงเวลาประเทศนี้เหลืออยู่สภาเดียวแล้วครับขอบคุณมากครับ
พี่พิธาขอก้าวไกลชู3 นิ้วหน่อยครับรวมกลุ่มหน่อยครับ
สื่ออย่าดันครับสื่ออย่าดันครับ
พี่
อย่าดันเข้ามาครับ อย่าดันลงไปอย่าดันแล้วคุณทำอะไรอยู่แล้ว
พี่ใจเย็นๆดิ
เปิดทางให้สสของพวกเราออกนะครับ ปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ
พี่พิธาขอชูสามนิ้วหน่อยครับ ขอก้าวไกลชูสามนิ้วหน่อยครับ
สายครับ สายครับ
พี่อย่าดันผมด้วยพี่
พี่ทหารทางนี้หน่อยได้ไหมคะ
พี่พิธาทางนี้หน่อยได้ไหมครับ ทางนี้หน่อยได้ไหมครับ ทางนี้ได้ไหมครับ
พี่ทหารทางนี้หน่อยค่ะ
ทางนี้หน่อยได้ไหมครับพี่พิธาครับทางนี้หน่อยครับทางนี้หน่อยครับ
โอเคนะครับโอเคนะครับ
ออกทางไหนเจ้าออกเลยไหมพี่เจี๊ยบ จะเข้าหรือจะออกเข้าไหน
ผม
โอเค
ไปต่อไหม
พี่เดินเดินเลยดันไปดันไป ดันไปดันไปช้า ไปเลยไปเลย
ไปเลย